อ่ะ สวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับมีอานะครับคริสต์มาสเชียร์นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับความสวยงามของ skin มีอาคริสต์มาสเชียร์นะครับ รอเข้าเกมแป๊บหนึ่งนะ ครับ
Welcome to Mobile Legends! Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
เรามาดูความโหดเหี้ยม ของอภิชยา
All troops deployed! Request backup!
กับมีอา skin
Better to die with honor than live in shame.
คริสต์มาส เชียร์นะครับเนี่ยครับดูความสวยงามนะครับ
Request backup! I can handle that!
มีอาเขาบอกเขาเจ๋ง <laughs> ก็เขาอยากให้อัดคลิปเก็บไว้นะครับเพราะว่า skin เนี้ยมันเป็น skin ฟรีหนึ่งวันเท่านั้นครับก็เลยอ่ะอยากอัดคลิปเก็บไว้ก็เลยจัดให้ครับ มาดูจังหวะนะครับอันนี้เรานัดกันนะครับว่าถึงหนึ่งศูนย์ศูนย์เมื่อไหร่เราจะตีกันนะครับ ห้าแปดห้าเก้าแล้วนะครับชูกระโดดเข้าไปมีอาวิ่งถอยหลังเลยครับ มีอาผู้ชั่วร้ายครับ <laughs>
First blood. It's better to die with honor than
นี่ครับได้มาหนึ่งคิวแล้วครับ
Enemy double kill.
ได้มาสองคิวนะครับสำหรับมีอาครับ
Slain.
โอ้มาถึงได้รองเท้าอ่ะยังรวยอ่ะ
Where do you think you're going? You can't outrun my arrow. Arrow, find your target with honor than live in shame.
It's better to die.
โรยน้ำแข็งใสรัวๆนะครับสงสัยจะชอบกินบิงซูเลยครับ <laughs> โยนแต่น้ำแข็งนะครับ
It's great to meet you, my friend.
เดินลงมาด้านล่างแล้วนะครับสำหรับมีอานะครับ ไถป้อมด้านล่างพร้อมกับรองเท้าคู่ใจนะครับได้รองเท้ามาหนึ่งข้างฝั่งตรงข้ามมีอามาแล้วครับ มีเดินถอยครับ
It's great to meet you.
วิ่งวนไปวนมานะครับยิงครับมีนาตาเลียเข้ามาครับ มีอานี่ถอยหลังเข้าป้อมเลยครับ
I can handle that.
นี่ได้มาสองศูนย์ แต่ต้นเกมนะครับจังหวะบวกจังหวะแรกนะครับ โอ้ชูโยเข้าไปครับเตะมีอาครับลอยเข้าป้อมไปมีนาตาเลียครับบินผ่านหน้าไปครับโรยน้ำแข็งใส่นะครับ
Can't outrun my arrow.
กดอันติเปิดอันติยิงครับยิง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 เข้าไปครับ
Arrow, find your target.
นาตาเลียกระโดดเข้ามาข่วนครับชูเข้าไปโยกทุบนะครับมีอาร์ยิงอยู่วงนอกนะครับแต่ว่านาตาเลียเนี่ยมี skill หมอกนะครับตีไม่โดนครับเข้ามาอีกนะครับโยกเข้าไปใส่จังหวะหนึ่งครับมีอาก็ยิงฟรีอยู่ด้านหลังนะครับหลอยวนๆยาวไป
I can hit your left eye a mile away.
จะยิงเก็บเลเวลนะครับ ช่วงต้นเกมก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับ นี่คิสามร้อยหกสิบแล้วนะครับ ผัดกันโยนบิงซูใส่กันนะครับ <laughs> บอสครับปาหอกเสียบมาเลยครับอยากกินบิงซูบ้างก็ไม่บอกครับจังหวะนี้ชูเข้าไปโยกครับมีอาเข้าไปแปะหนึ่งครับ แปะเดียวจริงๆครับ ธนูนัดเดียวนะครับฆ่ามีอาฝั่งตรงข้ามไปได้แล้วนะครับก็วิ่งกลับมาฟาร์ม creep ด้านล่างนะครับ
Going. You cannot run my arrow.
นี่ครับดูเด็กจะทำบิงบิงซู creep นะครับโยนน้ำแข็งใส่อะไรทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับเห็นอะไรก็จะทำบิงซูหมดครับ <laughs> นี่มันเจ้าแม่บิงซูชัดๆนี่ดูเด็จะทำบิงซูเฟย่าอีกด้วย
I can hit your left eye a mile away.
<laughs> บิงซูเฟย่าก็ได้ด้วยนะครับ
I can handle that.
เฟย่ากระโดดตะครุบมาจังหวะนี้ครับไม่ถึงครับชูเข้าไปโยครับ มีอาในแช่แล้วครับทำบิงซูเฟย่าสำเร็จแล้วครับ
Better to die with honor than live in shame.
ถีบมาครับมีมอสคาปามาแต่เฟย่าถอยไปได้ครับ เจ้าแม่บิงซูของเรายังไม่ไม่ ไม่ย่อท้อนะครับจะแช่บิงซูต่อครับมีอาถอยไปครับ กด regen นะครับ regen เลือด regen mana นะครับยืนอยู่ด้านหลังนะครับ นี่ครับเป็นป่ะ ทำบิงซู creep ก็ได้ด้วยนะครับ
I can handle that. Initiate retreat. Arrow, find your target.
โปรยน้ำแข็งรัวๆนะครับเลเวลหกแล้วนะครับก็
Better to die with honor than live in shame.
น่าจะออกเป็น วิญญาณสี โลหิตนะครับ หรือไม่ก็เข็มทอนะครับน่าจะเป็นเข็มทอครับถ้าวิญญาณสีโลหิตมันจะเป็นอีกอันหนึ่ง อันนี้เป็นเข็ม ทอนะครับ
I can hit your left eye a mile away.
ฟาร์มสบายๆชิวๆเลยครับ
Arrow, find your target.
เฟย่ามาอีกแล้วครับสไลด์หนีออกมาทุบไปจังหวะหนึ่งครับ
Great to meet
มีอานี่ยืนยิงฟรีครับเปิด skill หนึ่งยิงรัวๆครับเฟย่าเนี่ยโดนทุบไปอีกครับ
Find your target.
จะแช่แข็งนะครับชูเข้าไปต่อยครับได้เฟย่ามาครับมีนาตาเลียเข้ามาข่วนครับ ด้านหลังครับโยกทุบหนึ่งจังหวะแล้วก็หนีครับมีอานี่ก็สาวรัวๆครับ นี่ดูดิจะทำบิงซูนาตาเลียอีกแล้วจิตใจทำด้วยอะไรนะครับเห็นอะไรก็เป็นบิงซูไปหมดนะครับ
Cannot run my arrow.
โอ้โหยิงยิงเข็มทอติดสถานะครับ ได้เข็มทอมาแล้วนะครับไอเทมชิ้นแรกนะครับของมีอา
It's great to meet you.
I can hit your left eye a mile away. An ally has been slain. It's great to meet you, my friends. An enemy has been slain.
วิ่งขึ้นมาใหม่นะครับนี่ครับดูดิจะทำบิงซูอย่างเดียวเห็นไหมได้บิงซูมีอามาด้วยครับนี่ครับกด ulti วิ่งตามไล่ยิงนะครับแต่ว่าอัลฟาได้ไปนะครับ เจ๊แกแช่มาหลายตัวแล้วครับพ่อ
I can hit your left eye a mile away.
เจ๊แกแช่ทุกอย่างที่ขวางหน้าครับ มีอาเดอะบิงซู
Where do you think you're going? Find your target. You can't outrun my arrow. Request backup. I can handle that.
นี่ครับฟาร์ม creep นะครับ ฆ่าไปสามแล้วนะครับมาดู item ชิ้นต่อไปนะครับว่าจะเป็นอะไรครับ เขี้ยวแห่งลาภแน่นอนครับ
It's great to meet you, my friend. Arrow, find your target.
โปรยน้ำแข็งไว้ครับเข้าไปตีป้อมครับ มีเซเบอร์ครับ วิ่งไล่ตามครับ
Handle that.
ชูตามไปโยกทุบนะครับเซเบอร์ ulti นะครับโอ้ยโดนแล้วครับมีอาโดนปาติดนะครับมอสครับเนี่ยปาติดกำแพงไว้นะครับแล้วก็ ulti หนีถอยออกมาครับทิ้งชูชูชูอยู่นู่น <laughs> ลาโลกไปแล้วครับสำหรับชูนะครับ
I can handle that.
กลับมา regen เลือดกันใหม่นะครับใกล้ได้เคียวแห่งลาบแล้วครับตรงนี้มีบวกกันนัวๆครับไปดูจังหวะบวกตรงนี้กันดีกว่าครับ โอ้มอสครับเข้ามาปาครับเซเบอร์ตายไปหลังแอนครับกลับมาดูที่มีอากำลังวิ่งเข้ามาครับโปรยน้ำแข็งผิดด้านครับ จะโปรยใส่คนนะครับแต่ไปโดน creep ด้านหลังแทนนะครับเพราะว่า creep อยู่ใกล้สุดนะครับ หิว creep ก็ไม่บอกนะครับ
Handle that.
ดูดิจะทำบิงซูแม้กระทั่งมนุษย์หิมะ
I can hit your left eye a mile away.
วิ่งเดินลงมาด้านล่างแล้วนะครับสำหรับมีอา
Turret has been destroyed.
มีอาฝั่งตรงข้ามเนี่ยตีป้อมแตกไปนะครับนี่วิ่งตามครับวิ่งตามครับโปรยน้ำแข็งใส่ครับจะทำบิงซูอีกแล้วครับวิ่งไล่ยิงครับมีอลูกาดเปิด ulti ตามยิงตูดจะเป็นไงเล่าอลูกาดได้ไปนะครับสำหรับคิวนี้นะครับ นี่ครับลงมายิงครับลงมายิงครับ
With honor than living
มาแล้วครับ item ชิ้นที่สองนะครับเขี้ยวแห่งลาบ ด้านบนนี่นัวกัน
Where do you Our turret has been destroyed.
อยู่นะครับ
You cannot run my arrow.
สวยดีนะครับสำหรับ skin นี้นะครับมีอาคิดมัดเชียร์นะครับพี่มีบัตรทดลองอยู่เหมือนกันสามวันแต่ยังไม่ได้ใช้สักทีเนี่ย
It's better to die with honor than live in shame.
เดี๋ยวไว้ ทำคลิปมีอาอีกรอบนึงจะกดใช้นะครับ
Arrow, find your target.
โปรยน้ำแข็งใส่ป้อมนะครับมีเซเบอร์ปั่นๆอยู่นะครับด้านบนเนี่ยบวกกันอลูกาดวิ่งขึ้น ไปครับมีอาเนี่ยหลบอยู่ในกอหญ้า
I can make die a mile
regen เลือดวิ่งขึ้นมาแล้วครับอลูกาดเก็บมาหนึ่งครับมีอานี่ย่องย่องมาด้านหลังครับย่องมาครับโยนน้ำแข็งใส่ครับจะแช่อีกแล้วครับเรียบร้อยครับบิงซูมีอา
You're going. You cannot run my arrow.
ยิงเข้าไปครับยิงเข้าไปครับนาตาเลียนี่ถอยแล้วครับ
It's better to die with honor than live in shame.
มายิงแล้วครับ
Find your target.
แกแช่ทุกอย่างที่ขวางหน้าจริงๆครับ มีเซเบอร์ปั่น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 มาครับมีอาเนี่ยหลบอยู่ในกอหญ้าครับ แอบครับแอบครับมีนาตาเลียกระโดดเข้ามาก็เจอชูโยกทับเอ่อทุบไว้นะครับไม่ได้ทับนะมีอาเนี่ยยิงฟรีรัวๆครับสาวต่อครับมีอาเก็บมาสี่แล้วครับ
It's better to die with honor than live in shame. Find your target.
โปรยน้ำแข็งให้กด ulti ครับล่องหนหนีครับกระโดดด้วยสั่นไหวเป็นไงครับดู step ครับ ถอยหลังมายาวๆครับมอสครับยิงโดนขย่ำครับเฟย่าเห็นครับกระโดดเข้ามาขย่ำครับเกือบตายครับ เลือดเหลือนิดนึงครับดูกด regen ครับวิ่งกำลังเอาชีวิตรอดกลับบ้านมอสครับปามานี่จะโหยหาความรักความเมตตากันเลยทีเดียวครับดูเลือดครับ
Turtle resurrecting soon.
โอ้ น้ำตาจินไหลครับ
Rampage. Our turret has been destroyed.
นี่ถ้าไม่กด regen เลือดนี่หัวขาดแน่นอนครับมอสครับปาหอกมาสักขนาด นี้
Our turret is under attack. It's better to die with honor than live in shame.
วิ่งขึ้นมาใหม่ครับสำหรับมีอา ยิง ป้อมรัวๆครับยิงป้อม
I can make die a mile away.
รัวๆมีมอสครับปาหอกมาจากด้านหลังครับ มีอาเนี่ยยิงครับยิงยังยิงฟรีอยู่ครับกด ulti ยิงครับเซเบอร์นี่ถึงกับร่วงครับมอสครับปากระเด็นออกมาครับมอสครับเนี่ยปา stun มาอลูกาดโดนครับ ถอยแล้วครับวิ่งแล้วครับมีอาวิ่งครับ ขาก็สั่นตะโกยไวเหลือเกินครับ ถอยหลังกลับบ้านมาแล้วครับสำหรับมีอา
It's great to meet you, my friends.
It's better to die with
เข้ามาฟาร์ม creep ข้างๆนะครับ ไอเทมชิ้นต่อไปน่าจะเป็นดาบทำลายล้างนะครับมีเฟย่าเนี่ยอยู่ด้านบนนะครับ ฉูวิ่งขึ้นไปแล้วครับสไลด์ไปหนึ่งจังหวะครับทุบเฟย่าครับมีอาเห็นวิ่งเข้ามาทำบิงซูต่อครับแต่ว่าโดนเตะออกมาครับเฟย่าจะหนีเอาชีวิตรอดแต่ว่ามีอาเก็บไปเรียบร้อยแล้วครับตัวที่ห้า
I can handle that.
โอ้โหดจริงๆเลย
Slain the turtle.
ทำไมเขาโหดขนาดนี้
I can hit your left eye a mile away.
นี่ครับยิงดัน creep นะครับเลเวลสิบสองแล้วนะครับ ยิงป้อมแล้วครับสาวป้อมรัวๆครับสาวป้อมรัวๆมีมอสคาร์ปาอยู่ครับแต่ป้อมแตกเนี่ยมีอาเปิด ulti ยิงครับ มีนาตาเลียกระโดดเข้ามาข่วนกลางวงครับแล้วก็มีเซเบอร์นะครับมีอาเนี่ยสั่นไหวหนีออกมาชูเตะเซเบอร์ออกมาครับมีอาเนี่ยวิ่งเข้าไปโยนน้ำแข็งอีกแล้วครับ ยับยิงครับยิงครับดูดูคินะครับเป็นพันนะครับมีเฟย่านะครับเฟย่าหลงมา ตัวเดียวครับ
I can hit your left eye a mile away.
มีอาเดินลงไปด้านล่างแล้วนะครับเพราะว่า creep ดันมาสูงมากนะครับ ดาบทำลายล้างมาแล้วนะครับคิแตกแน่นอนครับ
With honor than live in shame.
ดูคิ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 พันหนึ่ง
Killing spree! It's great to meet you, my friends.
ด้านบนนี้เอสไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็เริ่มเกิดแล้วครับมีอาก็ดัน creep มาครับ โอ้ดูการยิงครับดอกละพันหนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่งครับแล้วติดคีบ่อยมากด้วยนะครับเพราะว่าคีสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับเกียร์นี้
An ally has been slain.
ด้านบนค่ายเลยครับมีอาเนี่ยวิ่งไปครับ
Die a mile away. Triple kill.
นี่ครับดูเข้ามาฮึกเหิมห้าวหาญนะครับนี่ครับยิงยิงไปหนึ่งตัวครับวิ่งหนีเอาชีวิตรอดอยู่ครับมีมอสคาร์ฟตามครับหลบเข้าป่าครับเป็นไงเล่า ไม่ได้กินเขาง่ายๆซะจริงๆนี่ครับมาทำบิงซูมอสคาร์ฟมอสคาร์ฟกระโดดหลบครับ
Better to die with honor than live in shame.
มีนาตาเลียนะครับกับมอสคาร์ฟอยู่ด้านหน้านะครับ ฆ่าไปหกแล้วครับเป็นไงแอบเป็นไง นาตาเลียนี่เข้าไปแอบในป่านะครับ
Cannot run my arrow. Find your target.
มีอาก็มาฟาร์มนะครับด้านบนเนี่ยเก๋าจัดครับดูเลือดเหลือน้อยไม่ยอมกลับบ้านครับโดนลุมยำตีนแล้วครับ
Die with honor than live in shame. Enemy rampage. It's great to meet you, my friends. Arrow, find your target.
มาคลิปเอาลูนนะครับ
I can handle that.
ตรงกลางมีบวกกันแล้วครับเฟย่านะกระโดดขย่ำเข้ามาครับอัลฟาอยู่กลางดงตีนครับแต่มีอาเนี่ยสาวอยู่ในป่าครับโอ้เก็บมาสองครับ โดนเฟย่ากระโดดขย่ำอลูกาดเข้ามาช่วยนะครับยังไม่ลดละความพยายามวิ่งไล่ยิงต่อครับด้านหน้าเนี่ยมีนาตาเลียครับมีมอสครับกระโดดเข้ามาปาล้านโลกไปครับ
An ally has been slain.
เจอมอสครับเสียบครับ
Enemy has been slain.
กดกอดีกว่า สามสิบเจ็ดวินะครับก่อนจะเกิดนะครับ
Enemy enemy double kill. I can hit your left eye a mile away.
เกิดขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับวิ่งไปแล้วครับโอ้กระโดดกระโดดกระโดดคูณสองกระโดด
Our turret has been destroyed. Ally has been slain. Arrow, find
วิ่งมาครับนี่ครับแช่แข็งหมูครับเขาบอกว่าบิงซูผลไม้รวมก็ไม่ใช่
Find your target.
โอ้ดูโยนน้ำแข็งยิงขี้แตกเลยครับมีอาฝั่งตรงข้ามเนี่ยลาโลกไปเลยครับ
Has slain the
มาแล้วครับตัวที่เก้าครับ
Great to meet you, my friend.
อลิสขึ้นไปฆ่ามาอีกตัวหนึ่งครับดูครับ
Have slain an enemy.
แช่ไว้ใส่แช่นะครับสิบตัวแล้วนะครับสำหรับมีอา ลงมากันด้านล่างนะครับนาตาเลียดันป้อมขึ้นมาครับ ต้องบอกว่ายิงโคตรแรงครับ ดูการยิงคีฟครับโอ้โหตับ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 เลยอะ
Request backup.
นี่ครับนี่ครับเป็นไงเล่าฮึกเหิมและห้าวหาญนะครับแอบมายิงหลอดคนเดียวครับดูดูการยิงหลอดครับพันสามพันสามพันสองพันสามพันสองพันสามพันสี่
Ally has slain Lord.
ลาโลกไปแล้วครับสำหรับหลอดนะครับ ต้องบอกว่าหลอดแทบจะระเหยครับ
To die with honor than live in shame.
มีเซเบอร์มาด้านหลังครับ วิ่งถอยหลังยาวๆเลยครับมีอาเนี่ย ได้อมตะมาแล้วนะครับนี่ครับไอเทมเต็มครับอมตะ มอสครับนี่ปาหอกใส่มาครับฝั่งตรงข้ามเนี่ย กำลังฆ่าหลอดอยู่นะครับ
Eye a mile away. Our turret.
นี่ครับมอสครับกระโดดเข้ามานี่แช่อีกแล้วครับเป็นไงกดล่องหนหนีหันกลับมายิงครับเป็นไงเล่า ฆ่ามาครับฆ่ามาครับเรียบร้อยครับอลิสฆ่ามาครับโอ้โหนี่มีอารวมร่างกับอลิสครับเมื่อกี้ วิ่งไล่ตามครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีมีอานะครับกับเซเบอร์วิ่งหนีอยู่ครับ
Launch attack. Launch attack.
นี่เป็นไงล่ะสั่งโจมตีด้วยครับฮึกเหิมและห้าวหาญครับ เหิมเกิมซะจริงๆ <laughs> ชูที่สไลด์โยกเข้าไปครับเข้าไปเตะมีอาครับมีอาใน ulti หนีครับ
Your team destroyed a turret.
แล้วก็ลาโลครับ วิ่งสไลด์ถอยหลังมานี่มีอาสาวป้อมรัวๆครับยิงยิง step one two เรียบร้อยครับป้อมแตกครับ Victory นะครับนี่ครับสำหรับมีอาผู้เหี้ยมโหด ก็ฆ่าไปสิบนะครับตายหนึ่ง assist สิบสามนะครับได้ เอ็ม วี พี นะครับก็โอเคครับจบคลิปนี้ที่นี้แล้วกันฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ